สวัสดีครับ พบกับเซลจืด เซลสายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปท้าทายความสูงที่สกายวอล์กแห่งใหม่ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ผมเริ่มต้นที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นอนค้างที่นั่น1คืน หลังจากที่ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้ว ผมก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ถนนสองข้างทางสวยงามมาก โดยเฉพาะภูเขาในตอนเช้าจะมีเมฆหมอกจางๆ ช่วยให้จิตใจของเราสงบร่มรื่น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม ภูเขาแต่ละลูกนั้นสวยมาก เหมือนอยู่ในดินแดนสวรรค์ ผมขับรถเลาะน้ำโขงมาเรื่อยๆ จากอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย จนกระทั่งมาถึงจังหวัดเลย ก่อนจะขึ้นไปยังสกายวอล์กเราจะต้องเตรียมเอกสารการฉีดวัคซีนมาด้วยนะครับ ที่นี่อนุญาตเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้น สำหรับค่าตั๋วก็คือ 60 บาท หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้ว เราจะได้รองเท้า 1 คู่ ค่าบำรุงสถานที่ และค่าบริการรถรับส่งไปยังสกายวอล์กที่อยู่บนยอดเขา หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้ว เราก็เดินไปยังบริเวณท่ารถนะครับ สังเกตว่ารถที่นี่ส่วนมากก็จะเป็น Mitsubishi Triton ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อ หาก FC ที่หน้าตาดีทุกท่านต้องการชมคลิปรีวิว Triton ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อ แตะที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ งานขายก็มา รถรับส่งจะพาเราขึ้นไปยังยอดเขาบริเวณที่ตั้งของ skywalk ใช้เวลาประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นเราจะมาถึงบริเวณ skywalk ซึ่งข้างหน้าผมนี้นะครับจะมีพระใหญ่ประดิษฐานอยู่ เราสามารถนมัสการขอพรได้ ซึ่งแน่นอนครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะขอพร ขอให้โลกนี้สงบสุข โควิดออกไปจากโลกนี้เร็วๆ ทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเจ้ารองเท้ามิกกี้เมาส์ที่เจ้าหน้าที่ให้มา เราก็สามารถสวมทับไปที่รองเท้าของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดรองเท้า ทุกคนต้องใส่นะครับ บริเวณพื้นรองเท้าก็จะเป็นยางนะครับ ช่วยให้เดินบนสกายวอล์กได้เป็นอย่างดี ไม่ลื่นล้ม ดูไปดูมาก็เหมือนมิกกี้เมาส์เลยนะครับ บริเวณทางเข้าของสกายวอล์กก็จะเป็นเหล็กนะครับ ยังไม่เป็นชั้นแก้วหรือว่าชั้นอะคริลิก สำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ หรือว่าวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาค่อนข้างเยอะ แต่แน่นอนทุกคนฉีดวัคซีนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย บริเวณจุดเริ่มต้นนี้ก็ยังเป็นชั้นเหล็กอยู่ ยังไม่น่าหวาดเสียวเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็แวะถ่ายรูปกันสัก 4-5 ช็อต หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปยังบริเวณที่เป็นกระจกนะครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดินตามผมมาเลยครับ ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ